เขาพระพุทธฉายทางด้านทิศใต้ของพระวิหารเก่า วัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร ก่อเป็นรูปเขามอ ตอนบนมีรูปพระพุทธฉายอยู่ ลักษณะเป็นเงาพระพุทธรูปยืนสีดำเว้าเข้าไป ส่วนพระพุทธไสยาสน์ประดิษฐานอยู่ในศาลาตรีมุข บนหลังคาประดิษฐานพระเจดีย์ทรงระฆัง ดูงามแปลกตา ส่วนศาลเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี เป็นสถาปัตยกรรมแบบศาลาตรีมุข ประดิษฐานรูปปั้นเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี ผู้บูรณปฏิสังขรณ์วัดจักรวรรดิที่พระพุทธาจารย์มาอินทสโร เจ้าอาวาสรูปที่ 7 ให้ช่างปั้นถอดแบบจากรูปปั้น ที่สมเด็จพระหริรักษ์รามาธิบดี นักองค์ด้วงพระเจ้ากรุงกัมพูชา สร้างไว้ที่เมืองอุดรมีชัย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย